สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland จะพาทุกคนไปฟังเรื่องเล่าหลอนๆของ 10 ตำนานเฮี้ยนสุดหลอนของโรงเรียนไทย ใครได้มารับฟังกันตอนกลางคืน หาคนมาอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนก็ดีนะคะ ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ 10 ตำนานเฮี้ยนสุดหลอนของโรงเรียนไทย เริ่มกันที่ตำนานที่ 1 ใครอยู่ในห้องสมุด เป็นเรื่องของห้องสมุดในโรงเรียนชื่อดัง ที่ว่ากันว่ามีเรื่องเฮี้ยนเรื่องหลอนให้เล่ากันได้ทุกวี่ทุกวัน คนที่เจอบ่อยๆที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นบรรณารักษ์ที่นั่งอยู่ก็จะเห็นเงาดำๆอยู่ที่บริเวณมุมมืดของห้องสมุด แต่พอเดินไปดูกลับไม่มีใคร พอกลับมานั่งก็ได้ยินเสียงคนคุยซุบซิบกัน เสียงวางหนังสือ ทั้งๆที่ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย พอเปิดห้องสมุดมากลับมีรอยเท้าเดินทั่วห้องสมุด ทั้งๆที่ก่อนจะปิดห้องก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้วอีกเรื่องที่เป็นตำนานก็คือเรื่องของบัตรยืมห้องสมุดของอดีตนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับมีคนเห็นบัตรยืมของเขาไปตกอยู่ที่ตรงมุมมืดที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้งานบ่อยๆ ขนาดทุกวันนี้ยังมีคนเอาบัตรผีใบนี้มาคืนอยู่บ่อยๆ จนบรรณารักษ์ก็พากันหลอนกันไปหมด เรื่องเล่าเรื่องที่2 เรื่องของตึก2โรงเรียนมัธยมวัดพระศรีมหาธาตุที่มีตึกสุดหลอนที่เด็กๆเล่ากันมาจนหลอนนั่นก็คือตึก2ที่เมื่อก่อนมีลิฟต์แต่จู่ๆก็เลิกใช้กันโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ แต่จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าลิฟต์ตัวนี้มันไม่ธรรมดา เพราะเคยมีคนงานก่อสร้างตายขณะที่กำลังติดตั้งลิฟต์ตัวนี้อยู่ คนก็เลยมักเจอเรื่องแปลกๆบ่อยๆ ทั้งเงาประหลาด เสียงกรีดร้อง และมือผีที่โผล่ออกมาให้เห็นกันจะๆเรื่องของตึก2ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พอมีเรื่องของห้องน้ำที่ตอนเย็นๆ ใครเข้าไปใช้งาน ก็มักจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนเข้าห้องน้ำห้องข้างๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีคน แถมยังเคยมีคนเห็นเงาคนต่อคิว ทั้งๆที่ออกมาก็ไม่มีใคร เสียงเปิดปิดประตูที่ดังปึ้งปังปึ้งปัง ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ ทำเอาคนไม่กล้าเดินผ่านห้องน้ำคนเดียวเลยเล่าเรื่องที่3 ผีเหรียญในโรงเรียน คงไม่แปลกที่ใครจะอยากลองเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อลองดีในโรงเรียน แต่เมื่อฟังเรื่องนี้แล้ว หลายคนอาจจะกลัวจนไม่กล้าเล่นก็ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของห้องดนตรีไทยที่ถูกปิดตาย ที่ว่ากันว่าใครเดินผ่าน ใครไปส่องดูก็จะเจอดีอยู่บ่อยๆ เลยทำให้เด็กกลุ่มนึงอยากลองของเลยไปเล่นผีเหรียญในห้องนั้น ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนผลักเหรียญ หลังๆเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มลงไปนอนชักอยู่กับพื้น ที่เหลือจึงตะโกนเรียกเพื่อนที่รออยู่ข้างนอกให้เข้ามาช่วย แต่ก็ไม่มีใครเข้ามา จู่ๆลมก็พัดมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ทำเอาประตูหน้าต่างชนกันดังปังปังปัง จึงรีบวิ่งไปเปิดประตู แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก จึงพากันยกมือไหว้ขอขมา ขอโทษที่เข้ามาลบหลู่ ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกอย่างง่ายดาย เพื่อนที่รออยู่ข้างนอกก็ตกใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมไม่เรียกให้ช่วย ทั้งๆที่ข้างในตะโกนเรียกกันแทบตาย แต่ข้างนอกกลับได้ยินแต่เสียงหัวเราะแทน เรื่องที่ 4 เรื่องหลอนณอาคาร 6 เป็นเรื่องของโรงเรียนชื่อดังย่านปากเกร็ดนนทบุรีที่ว่ากันว่าแต่ก่อนเคยเป็นศาลาพักศพมาก่อนจึงทำให้ทุกวันอังคารจะต้องมีการทำบุญตึกเพราะมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเคยมีครูคนหนึ่งทำงานเลิกดึกพอเดินลงมากับเห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนนั่งอยู่บนป้ายตรงทางเดินครูจึงเข้าไปถามว่าเป็นอะไรทำไมยังไม่กลับบ้านแต่พอเด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นครูก็ตกใจจนร้องไม่ออกเพราะน้ำตาของเด็กคนนั้นไหลออกมาเป็นเลือดแถมป้ายที่นั่งอยู่ก็ติดกับผนังที่ไม่มีทางที่คนจะนั่งตรงนั้นได้ครูก็เลยต้องรีบวิ่งกลับบ้านไปแต่เรื่องไม่ได้มีแค่นี้เพราะเคยมีเด็กที่มาเช้าๆนั่งรอเพื่อนในห้องอยู่ดีๆก็มีเด็กหญิงใส่ชุดนักเรียนเดินเข้ามาแต่หน้าไม่คุ้นจึงถามว่าชื่ออะไรหรอทำไมมาเช้าจังเด็กคนนั้นไม่ตอบกลับร้องไห้แล้ววิ่งออกไปตรงระเบียงพร้อมกับกระโดดลงไปแต่เมื่อวิ่งตามไปดูกลับไม่เห็นร่างของใครทั้งนั้นเลยว่ากันว่านี่เป็นวิญญาณของรุ่นพี่ที่เคยกระโดดตึกฆ่าตัวตายนั่นเอง เรื่องที่ 5 ผีคุณยายบนตึกเรียนเป็นเรื่องราวที่นักเรียนเล่าต่อๆกันมากับสิ่งที่ครูคนหนึ่งได้เห็นวันนั้นครูคนนี้มาโรงเรียนเช้าเลยยังไม่ค่อยมีคนมากนักพอเดินไปถึงตึกจึงมองขึ้นไปกลับเห็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่งใส่ชุดออกจีนๆครูก็คิดในใจว่าเป็นผู้ปกครองของใครหรือมาหาใครจึงรีบเดินขึ้นตึกพอไปถึงชั้นนั้นกลับไม่พบคุณยายคนนั้นแล้วทั้งๆที่ทางขึ้นลงของตึกก็มีอยู่ทางเดียวแค่คิดแค่นี้คุณครูก็ขนลุกแล้วจึงตัดสินใจหันหลังเพื่อที่จะเดินต่อแต่ก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อเห็นยายคนนี้นั่งอยู่หน้าห้องครูทำเป็นมองไม่เห็นและจะเดินเข้าห้องไปแต่ระหว่างที่เดินนั้นยายกลับหันคอตามครูไปจนเลือดค่อยๆไหลออกมาจากคอใบหน้าก็ยิ้มไปด้วยแล้วก็มีเสียง เอียดดังลั่นเหมือนเสียงกลอนประตูครูจึงรีบวิ่งเข้าห้องและไม่หันกลับมาดูเหมือนเรื่องจะจบแล้วแต่พอตอนเย็นคุณครูก็ได้ยินข่าวว่าแม่ของผอ.โรงเรียนตกบันไดคอหักเสียชีวิตเมื่อไปเห็นรูปก็ถึงกับช็อกเลยทีเดียวก็เพราะคุณยายที่เห็นก็คือคุณแม่ของผอ.โรงเรียนที่ตกบันไดเสียชีวิตนั่นเอง เรื่องเล่าเรื่องที่ 6 ผีห้องพยาบาลเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนชื่อดังแถวแถวสยามที่เป็นแหล่งรวมเด็กเก่งทั้งหลายเรื่องมีอยู่ว่าปกติเด็กๆที่ขี้เกียจเรียนอยากจะโดดเรียนไม่ชอบเรียนวิชาไหนก็มักจะอ้างว่าปวดหัวไม่สบายจนสุดท้ายต้องไปนอนที่ห้องพยาบาลใช่ไหมคะแต่ที่โรงเรียนนี้คงจะทำอย่างนั้นได้ยากเพราะมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าถ้าใครแอบป่วยไปนอนห้องพยาบาลแล้วก็จะเจอดีคือจะเห็นเท้าคนเดินมาแถวๆเตียงที่มีผ้ากั้นไว้แต่กลับไม่เห็นเงาคนบางก็ได้ยินเสียงคนเดินแต่ไม่มีใครอยู่ในห้องทำเอาพวกเด็กแกล้งป่วยไม่กล้ามานอนห้องพยาบาลกันอีกเลย เรื่องเล่าเรื่องที่ 7 รองเท้าส้นสูงในห้องน้ำหญิง เรื่องนี้เป็นเรื่องของห้องน้ำหญิงบริเวณโรงอาหารของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีเรื่องเล่ากันว่ามักจะได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินวนไปวนมาในห้องน้ำอย่างไม่หยุดหย่อนเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เคยถูกฆ่าตายในห้องน้ำแห่งนี้ซึ่งตอนนั้นเธอใส่รองเท้าส้นสูงอยู่ด้วยเลยทำให้ยิ่งเชื่อกันเข้าไปใหญ่ว่าวิญญาณของเธอยังไม่ไปไหนยังคอยวนเวียนอยู่ในจุดที่เธอตาย เรื่องราวเรื่องที่ 8 อาถรรพ์โรงเรียนประถม โรงเรียนประถมแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนนทบุรีที่มีเรื่องเล่ามากมายทั้งเรื่องกุมารทองของบรรณารักษ์ห้องสมุดที่พอตอนเช้าที่ไรห้องสมุดที่จัดไว้เรียบร้อยต้องถูกรื้อค้นหนังสือกระจัดกระจายอยู่ๆหนังสือก็ตกลงมาจากชั้นโดยที่แถวนั้นไม่มีคนแถมยังได้ยินเสียงวิ่งเล่นของเด็กมาให้ได้ยินอยู่บ่อยๆและยังมีเรื่องห้องน้ำชายที่ถูกปิดตายเพราะมีเสียงร้องไห้ปริศนาและมีคนเห็นวิญญาณของเด็กหญิงยืนร้องไห้สะท้อนกระจกแต่สุดท้ายก็ได้รู้ความจริงว่าที่ดินตรงนี้แต่ก่อนเป็นโรงพยาบาลเก่าขนาดพระยังรู้สึกได้ถึงกลิ่นวิญญาณอาฆาตที่แรงกล้าของที่นี่ เรื่องราวเรื่องที่ 9 ตำนานผีโบเขียว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ปกติโรงเรียนก็มักจะมีกฎให้นักเรียนหญิงผูกโบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำ สีน้ำเงิน แต่มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ผูกโบสีเขียวมาโรงเรียนทุกวัน จนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเธอ อยู่มาวันหนึ่งเรื่องร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อพัดลมในห้องเรียนเกิดหล่นลงมาตรงที่เธอนั่งพอดีทำให้เธอเสียชีวิตคาห้องเรียนแบบนั้น เวลาผ่านไปเรื่องราวของเธอก็เงียบหายไปตามกาลเวลา จนมาถึงคาบเรียนของครูใหม่คนหนึ่งที่พอถามคำถามขึ้นและไม่มีใครตอบ จู่ๆครูก็พูดขึ้นมาว่าอ่ะโบเขียวตอบข้อนี้ที่สินักเรียนที่อยู่ในห้องก็งงกันใหญ่เพราะไม่มีใครผูกโบสีนี้ครูก็ยังไม่หยุดชี้ไปที่หลังห้องและบอกว่าเด็กคนนั้นน่ะที่อยู่หลังห้องพอพูดจบทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบสงัด เรื่องเล่าเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10 ครูนาฏศิลป์โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของโรงเรียนรัฐบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่เอง โดยนักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนมักจะได้ยินเรื่องราวของครูวิภา ครูสอนนาฏศิลป์ที่เคร่งครัด เข้มงวด ระเบียบต้องเป๊ะๆทุกอย่าง แถมยังเป็นครูที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการร่ายรำเป็นอย่างมาก จนมาวันหนึ่งครูป่วยหนัก จนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ด้วยความรับผิดชอบและรักในอาชีพ ครูจึงหนีออกมาจากโรงพยาบาล เพื่อที่จะมาฝึกซ้อมเด็กๆในการแข่งขันรำไทย ในคืนนั้นเอง อาการของครูทรุดลงทำให้ต้องไปเอายาที่ลืมไว้ในห้องนาฏศิลป์ แต่โชคไม่ดีเพราะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เช้าวันต่อมามีคนพบศพของครูวิภาในห้องนั้น เวลาผ่านไปทางโรงเรียนต้องการจะทุบห้องนั้นทิ้ง แต่ทุกครั้งที่มีคนเข้าไปพยายามย้ายของจะมีเสียงดนตรีไทย และมีคนหรือผีมารำอยู่ในห้องนั้นทุกวัน จนช่างไม่กล้าเข้าไปย้ายของ ปัจจุบันห้องนาฏศิลป์ของครูวิภาก็ยังคงอยู่ที่เดิมและเหมือนเดิม เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ 10 เรื่องหลอนในโรงเรียนของเราในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า